ควันกลุ่มควันกล้องพี่น้องกำลังเตรียมของอยู่ของกินเนาะสบายดีเด้อสบายดีเบิดซุผู้ซุคนสบายดีตอนค่ำยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนีเนาะ
สบายด จ้า
ตอนนี้กำลังพากันเตรียมแนวกิน
ลมควัน
อันนี้สิเป็นปลาเผาลมควัน ของแม่น้องเหมย
ปลาเผาลมควัน
เขาเรียกปลาลมควันไม่แม่นปลาเผา
ป่า
ปลารม
เออกินแล้ว
ลมควันว่า
ควัน
ปลาลมควัน
ก็คือว่า
วันนี้วันอะไรอีก
มื้อนี้นะเป็นมื้อวันเกิดเนาะทุกคน เกิดสองมื้อสามมื้อแล้ว
เกิดทุกวัน
เกิดอยากกิน
เกิดทุกวัน
อืม
เกิดทุกวัน
เกิดทุกวัน
มื้อนี้วัน
เกิดบ่เกิดก็กิน
ตื่นมาก็เกิด ตอนเที่ยงก็เกิด ตอนแรกก็เกิด
ปลา
เกิดทุกอย่าง
สรุปว่าเกือบเกิดทุกตอน
อืมเกิดทุกตอน
เนาะ
อืมเกิดทุกวินาที
ก็คือวันเกิดน้องเหมย วันที่ยี่สิบสี่ก็เลยมีเอื้อยเพิ่นจัดให้เนาะ เพิ่นอยู่ Mưong นอกพู้นแหละ เพิ่นให้โอนเงินมาแล้วก็ซื้อเค้กให้ แล้วก็ที่เหลือก็คือไปซื้อแนวมาเฮ็ดเลี้ยงสู่กันกินในครอบครัวเรานี่แหละพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สิมีปลาเผาแล้วก็สิมียำนี่เป็นของเบากี้ เอ้า
แต่จริงก็บ่ได้อยากจัดดอกพี่น้องปีที่แล้วก็บ่ได้จัดบ่มีได้บ่ได้เป่าเค้กบ่ได้มีเค้กบ่ได้มีกินปีที่แล้วก็วันเกิดน้องเหมย จัดตั้งแต่จักปีได้บ่บ่แม่นก่อนโควิดบ่
จัดตั้งแต่
ที่ว่านางได้ท้องอะนะ
ก่อนก่อนๆพูนจะลืมแล้ว
ปีเราขึ้นมาแต่ไทยบ่จักอัน
อือ
หลายปีแล้ว
ตั้งแต่พู้นแหละวันเกิดน้องเหมยบ่มีจัดให้ตอนน่ะ ก็ซื้อทองให้สองสลึงตั้งแต่สมัยอันสองสลึงละ16,000
เออตั้งแต่พูน
ซุมื้อนี้บาทละ45,000แล้ว
ตอนนี้ซองสลึงนั้น
จนลืม
สีขาวสี่หมื่นหกล่ะ
เท่าใดนะ
อืม
สี่หมื่นห้าปลายละสีขาวสี่หมื่นหก
ซองสลึงละสองหมื่นกว่าเหรอ
ข้าวซื้อแล้วพาวซื้อให้เจแล่
โอ้ยอย่าเพิ่มอย่าเพิ่ม
เดี๋ยวมันฮอดบาทละห้าหมื่นแล้วสิบ่ได้ซื้อ
เฮ็ดไงวะอย่าหาเงินเถอะ
อืม
เจ๊แหละฮังก็
ไว้
ฮังก็เอาไป
เก็บฮักก็ได้ครึ่งหนึงเพราะว่าขึ้นอีกแล้ว
มาเงินน่ะสิไปซื้อทอง
อย่าไปเชื่อเลาเด้อ เลาน่ะไปลักซื้ออยู่เงียบเงียบก็ไผสิรู้ ซุมื้อนี้เพิ่นมีธุรกิจส่วนตัว
โอ้ยนางมีธุรกิจซุมื้อนี่พี่น้อง
เรามีธุรกิจ
เออ
สาเหตุที่นางหายหน้าหายตาไปนางมีธุรกิจ ไปออกรถ
ก็หาเงินสิไปซื้อรถสันสี่ตีนหาตีนนี่ละค่ะ
ป๊าดโถๆ
สิขายมูล
ๆ เออ หาเฮ็ด
บ่แน่นางอาจสิออกรถหกประตูก็เป็นได้
อืม
บุญตอนนั้นบุญวาสนาอยู่ไสนะเนาะ
ก็ต้องมีแหละ
สาวันได้แจงคิวอย่าลืมก็เดือน
เราสิ เราสิรวยแบบเงียบเงียบ ตอนนี้เงียบแล้วเหลือแต่รวย
บ่แม่นอยากสัมผัสเบิ่งว่าความรวยมันเป็นจังใดหั่นนะ
อันนั้นรวยบ่อันนี้เงียบเงียบๆบ่
เออ
บ่ตั้งแต่เกิดมาก็มีแต่ทุกข์กับทุกข์
ทางนั้นรวย
อันนี้รวยนะคะ
บ่
อันนี้เงียบเงียบทางหลัง
อย่าเฮ็ด
เงียบแล้วยังบ่ได้รวย
อยากมีน้ำเขาบ้าง
อืม
สักครั้งหนึ่ง
อืม ก็เทื่อหนึ่งในชีวิตของมันต้องมีนะ
ความพันน่ะนะว่าง่ายๆก็ได้อะคือสิบ่ฮอด
เนาะ
มันเป็นเรื่องปกติเลยพี่น้องที่คนเฮาแบบมีความฝันแบบใน
แม่น
ในชีวิตหนึ่งส่วนใหญ่ก็บ่แตกต่างกันดอกที่ฝันก็เนาะอยากมีงานทำอยากมีเงินเดือน
แม่น
อยากมีบ้าน อยากมีรถเป็นของตัวเอง อยากมีเงินกินเงินใช้นี่ประมาณนี้แหละคนเฮาบ่ได้คิดหยังมากมาย
แม่น
รถไปหาทางมาตื่น
อืม เนาะ
เพราะว่ามันบ่สุกทันสุกแล้ว
อันนี้คือกำลังเตรียมยำพี่น้องนี่ มื้อนี้เสนอเมนูยำรวมมิตร
แท้จริงก็บ่ได้อยากจัดดอกพี่น้องแต่ว่าพอดีเนาะอันนี้ก็บ่แม่นว่าบ่มีอ่า
ทะเล
เป็นคนจัดเด้ก็มีหลายคนเพิ่นจัดให้แต่ว่ามันบังเอิญตรงกันพอดี คือป้าซันก็ว่าสิซื้อเค้กวันเกิดเซอร์ไพรส์น้องเหมยอุ๊ยอย่าเว้าดังไม่ได้ยินหรอก
วาย ได้ยินแล้วแหละ
ได้ยินแล้ว
และอันเนาะแล้วเพิ่นก็ให้ซื้ออาหารการกินเลี้ยงเพิ่นถามน้องเหมยว่าอยากกินหยังมื้อนั้นบ่มีก็ลองถามเพิ่นเพิ่นว่าบ่ได้อยากกินหยังปกติก็กินนั่นกินนี่แล้วทีนี้ก็เลยว่าเออ กินง่ายๆ เอายำกับปลาเผาดีกว่า เพราะว่า
เนาะ อืม
หมูกระทะก็กินไปแล้วข้าวปุ้นก็กินไปแล้ว ก็เลยเป็นเมนูนี้เพราะว่าบ่ค่อยได้กินเนาะ
อืม
เฮ็ดสองอย่างเลยพี่น้องเฮ็ดหลายอย่างก็คร้านเฮ็ดเนาะ
นี่คือได้
เฮ็ดหลายอย่างก็กินแล้วมัน
อันนี้ก็บ่เบิดดอกเบิ่งแหน่
กินบ่เบิดน่ะ
เครื่องยำนี่กับ
แน่นเพี้ย
อันนี้กุ้งสองกิโลปลาหมึกสามกิโล
หมึกสาม
แล้วก็ลูกชิ้นก็ประมาณสามสี่กิโลบ่
แม่น
แล้วก็เฮ็ดยำพร้อม แล้วก็เครื่องนี่สองสามกะละมังแล้วเนาะ
จะลงอยู่เดิม
แล้วก็ปลาเผาอั่นหกโตพอดีอยู่ร้านสลอยมีแค่นี้ก็เลยเอาแค่นี้เบิดเนาะ
เหมาเบิดเลยค่ะอยู่ร้านแล้วก็มีเครื่องดื่มก็สิมีน้ำอัดลมนี่แหละทุกคน
กับปลาเผาแล้วก็มีน้ำน้ำส้มน้ำหวาน
อืม
เนาะ
เตรียมพร้อมค่ะ แล้วก็มีเค้กจั่งใดก็
ได้ข่าวว่าบ่ได้มีแค่นี้เด้ เห็นว่าสิมีคนเซอร์พงเซอร์ไพรส์อีก แต่บ่มีก็บ่ได้มีหยังให้ดอกพี่น้องเนาะ
มีเข้ามาเรื่อยเรื่อย
อันนี้ของอันพี่สาวเพิ่นจากเยอรมัน พี่ซันนั่นเองเพิ่นก็ส่วนใหญ่ก็จัดวันเกิดให้น้องทำซุปีอยู่เนาะ แล้วก็อาหารการกินแล้วก็เค้ก
มีสองเจ้าภาพเนาะมื้อนี้นะ
เนาะ อุ๊ยบ่ได้ว่าแต่ซองได้ยินว่ามีอีก
มีอีกบ่
ช่องหนึ่งมาเซอร์ไพรส์
เรื่องของกินนี่สิมีอยู่สองสองช่อง
อืมมีเค้กเซอร์พงเซอร์ไพรส์เค้กบ่รู้ว่าจักก้อนพี่น้อง
แต่หลังจากนั้นบ่รู้ อืม
รอดูบ่มีก็ได้แว่วๆมา อืม
มีทุกช่องค่ะ
แต่ว่าพื้นกินเค้กก็อยู่ในบ้านเราก็บ่ค่อยมีเด็กน้อยพี่น้องก็
ฮะ แม่นบ่
ก็บ่ปานใดอืมแซ่บปลาล่ำปลาเหลือ
เอาแซ่บๆนัวๆนะ ป๊าด มื้อก่อนน่ะเห็นใส่ผงนัว มื้อนี้เห็นใส่น้ำปลา
ตกลงว่าแซ่บปลาปลาเลือกเฮ็ดบีดแต่น้ำปลาโจกโจก
สิเฮ็ดเค็มๆไว้
อืม
ว้าย
มาดูน้ำยำนรก อันนี้น้ำยำสูตรนรก
อุ๊ย คือเว้าแบบนี้
ซีมึงดูเจแหล่นี่
น้ำยำนรกว่าซั้นปะแหละ มาซิมดูเทื่อได้ขึ้นสวรรค์
เราเป็นตาย้านแท้ปาด
นี่บ่ลงนรกจะได้กินบัดนี้ก็ออกฮ้อนออกลน
อืมเบิ่งในหมักพริก
ยิ่งกว่าตกนรกเออ นี่แหละสาเหตุตั้งอันน้ำยำนรก
บ่แซ่บใส่
มาเด้อทุกคน
มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้องไป
ผู้ใดอยากกินยำนรกมื้อแลง
แซ่บแน่นอนพี่น้องเนาะยำสูตรนี้
กินฝีมือบ่าวหมี
อืม
อืม
แซ่บ
ถ้าใครได้กินแล้วจะจำ
แซ่บเท่าใดเติมน้ำปลา แซ่บเท่าใดเติมน้ำปลา
เบิดแท้ๆปลา
เรารู้สึกว่ามันแปลกแปลกแหม
แซ่บจริงๆ
เดี๋ยวรออันแขกคนก็ยังบ่ทันได้มาเบิด
อืม
อาสามีจะมาแล้วบ่แหละ
ยัง
ยังคือสิบ่ได้กินน้ำหมู่
กันบ่เบิด แปดโมงแปดโมง
เราน่ะมาค่ำ
โอ้ทานอยู่ดอกของกินหลายอยู่พี่น้องเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังพากันไปหาผูกงัวผูกควายเกือเป็ดเกือไก่อยู่
แม่น
แต่ว่าเตรียมของแล้วเวลายาลีแล้วก็มาซอยแล้วก็เมื่อแล้ว
อีแม่ก็ไปหาหดผัก
เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวอั่นไปอาบน้ำแล้วก็สิมากันช่วงประมาณมืดๆประมาณ
อืม
หกโมงทุ่มหนึ่ง
อืม โอ้ เบื่อเด้มันเข้ากะซ้ำอันน่ะเบิดบ่จักว่าน้ำพรมนะอีแหยแม่ใหญ่ห่านี่
เพื่อผมแหงว่าสาวมาสิบเจ็ดละ
น้าอมรินทร์นะคะ นี่มื้อนี้ก็สิมีแต่คนในครอบครัวเรานี่แหละเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้น่ะเพิ่นจัดไปแล้วเทื่อหนึ่ง เพิ่นกินกับหมู่เพิ่นเป็นการส่วนตัวก็เริ่มใหญ่เริ่มหยังแล้วก็มีหมู่มีหยังก็เป็นปกติของคนเราแหละเนาะทุกคน
มีกินอีกแล้วสิอดได้บ่สุกยันอ้วนกะสวัสดีเจ้าค่ะ
อืมบ่ได้เอิ้นเด้อมื้อนี้อยากไปหานอนแล้วหิฟ้าวไป
เมื่อคืนดึกดื่นมาชัวอันไปงมหาปีกเป็ดอันอัน อันปีกปีกไก่ทอดมางมกินข้าวขึ้นไปจกข้าว
รู้บ่ทุกคนว่าเพิ่นน่ะอยากลดหุ่นแล้วเพิ่นบอกว่าสู้เวลามีอิหยังกินดีๆน่ะอย่าเอิ้นกูเด้อเพิ่นว่าคันย้านกูปล่อยคอว่าซั่นนะ แต่ว่าเห็นหมู่กินดีๆเด้อก็ย่างยอดๆไปได้เราก็อื้อ
ไปแล้วเห็นเด็กกะโหลกกะโหลกหาแนวกิน
หมู่กินหัวแลงนี่บ่ค่อยอยากพู้นแหละ เที่ยงคืน หรือว่าตีสองเราไปหากินข้าว
เรื่องไปให้จกเข่าเขาก็เซมามาแม่บนคนค่ะ
เออ
อืม
ของกะโหลกกะโหลกอุปากปกติเนาะน้องเธอก็ว่ามาเลย
อืม
แล้วเชื่ออะไรญาติเขาตื่นนะ
อืม
เดี๋ยวไปหาจกเข่า
อืมเรือนเรือนเจ้าของก็เฮ็ดปานขี้ลักจักหน่อยแหละอันหมากกะทุนเขาสิตอกคอ
ญาติเขาโฮ
เออ
ว่าเลิกดื่นยังมาหางมจะแตกเข่าอยู่
บัดแล้วเขาก็รู้คือเก่าบ่ได้มีผู้ใดถามก็เว้าเองบัดแล้วน่ะโอ๊ยอืม
หมาลักกินเขา มาแล้วพันแม่ยังต้นกล้า
แล้วเห็นหมา
บัดแล้วผัดแมวเฒ่าบ่ อันนี้แหละแมวป่านะทำแมวเป้า
ไปก็บ่เคยเห็นแมวป่าบ่
อันนี้กำลังแกะบักถั่วดินพี่น้องเฮา
แมวเป้าบ่แม่นแมวป่า
มีแต่
สิเฮ็ดแจ่วปลาเผา
มีแต่กับดักแล้วเนาะบายดีพี่น้อง
ใช้น้ำจิ้มสามรสอันบอก
อืม อันลืมซื้อถั่วมาเมื่อวานนี่ไปปากซ่องน่ะ แล้วไปซื้อในบ้านเขามีแต่ถั่วแบบนี้ก็เลยพากันมาแกะเองค่ะ
ปลูกปลูกแล้วก็ขายขายแล้วก็ชื่อเขา
ทิ้งใช่ไหม
อืม
เออ
บัด
ขายไป
ถุงละสิบบาทพู้นเด้อค่ะ
ชื่อเขาผัดแนวนั้นแนวนี้
อะไร
อือ
ขายไปเขาใส่ถุงยางมาขายคืน
ถุงละสิบบาท แพงนะนี่
แล้วกันว่าจะ
อันนี้ถุงละสิบบาท
แหงไว้
ห่วยเขาไม่เอามา
บัดเป็นเห็นบ่บัดเฮาไปซื้อเขานะแพงแพง
บริแกใส่แกใส่
นี่เพิ่นขายกิโลละจักบาทเขาไปใส่ถุงหน่อยมาขายคืนให้เพิ่น
ถุงละสิบบาท โลละสี่สิบบาท
ได้กำไรกูคนทั้งผู้ซื้อผู้ขาย
ถุงละพี่อ่ะเด้อค่ะ
ขายโลเท่าไรก็โลละสี่สิบบาท
อันหยัง
เพื่อนี่
น้องตัวดินนี่
แต่จะขายนั้น
เออ
โลสี่สิบบาทเขาไปเฮ็ดทงห้าบาทหรือสิบบาทนี่
ถุงสิบบาท
เบ้
ที่
ยเขาขายสี่
สิบบาท
โลหนึ่งก็ได้จากได้ทง
ถุง
อย่าบุญแล้วไปใส่
เด่นนี่
ยังบ่ทันได้ใส่เป็นนัว
เอาเปาะนั่นหาบะ
ยังบ่ทันได้ต่ำตัวใส่
เออ
เพิ่นซิมแล้ว
เออตำต่างหากแล้วก็เคลียร์อะไรใส่กัน
แม่เอากระปุกเป็นนัวให้แม่
ขนาดว่าบ่อยากบ่ซิม
มันจิ้มซ้ำเลย
เดือนนี้นะวันเกิดเอื้อยเดือนหน้าวันเกิดน้องอู้ยมีแต่แต่คนเกิดเทื่อนี้นะอื้อ
เรียน
ทำไมพวกเธอเกิดบ่อย
อยากได้ทำอยากได้หยัง
บัดเฮาคือบ่ได้เกิด
ถามพ่อกับแม่
อยากได้หยังวันเกิดมึง
จักเทื่อวะ
เมื่อวานนี่ก็เกิดมื้อนี้ก็เกิด
อยากได้หยังจากกู
บอก
ปีหนาแหงเต็กแล้ว
คนผู้เก่าล่ะ
ปีหนาแหงเต็กแล้ว ไปเมยแล้วน้องค่ำแล้ว
เดือนนี้ซองเดือบ่
มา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 
อืม
ก่อน
มาหาแม่ลูก
อยากได้อิหยัง
เออ
วันเกิดน้องทำนะวันอัน
มันสิเป็นกระเทยมาเฮาน่ะอย่าอุ้ม
วันที่สิบสองเดือนสแปดเพิ่นว่า
เออ มันมีสิ
แม่นบ่
อาบน้ำได้
ไอ้พามี
เออ เจ้า
อาบได้น้ำนะ
ถามเจ้าอยากได้อิหยังนะ
อาบได้น้ำ
วันเกิดนะ เออบ่มีเราอยากได้
อาบได้น้ำ
สิเอาอยู่เมียเอามาล่าสิแต่งให้
เออ
ตามมา
เบิ่งในล้างมือน่ะไปถืออิหยังอำมาลิน
ว้าวมันสิได้ลูก
คันเอาแล้วไปเอาเจ๊เจี๊ยบพุ่น
บ่เอาสิดีนะ อะ
เอากระเทย
เออมันจังได้มูล
อืม มูลละลายได้อค่ะ
เออม้วนละลายได้ทำ
มูลขอนนำ
มูนนะก็คือมีแต่หมอนมันแหละเอา
หมายถึง บ่
หมอน
เอา
เราบ่ทันได้เปิดเผยความจริงเจ้าอย่าเว้า
เปิดมาเพราะว่าเป็น
เราบ่ทันได้เปิดปีในกรรมบ่
เออ
เจ้ามูลมรดกร้อยล้าน
ดีก่อน
บ่ทันได้เปิด
เพราะว่า
ดีก่อน
ปีในกรรม
คอเงินร้อยหนึ่งบ่เห็นมา
เปิดออกมาเปิดพินัยกรรมมาแล้วพร้อมนี่
อันนี้เป็นแจ่วนะทุกคน
ตัวนั้นน่าใหญ่ๆยาวเด้อ
อันนี้สิเป็นแจ่วปลาเผาเนาะแต่ว่าเราบ่ทันได้อันใส่ถั่ว
เน่า บ่ดินแน่
ขออนุญาตนั่งนะ
ลงไป เอาแบบตามสเต็ปค่ะ แบบแบบท่ามันสบายสบายนะนะ
เธอชอบทาไหนคะ
ทุกขา
มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อรวมญาติอีกมื้อหนึ่งเนาะกินทุกคนเอ่ยโตนังกลมอึ้งลึงอิงลิงอยู่เบื่อเด้
อย่างเช่น ใครเอ่ย
เหนียงกับพ่อเหนียง
แน่มึงยายรุ่น
เสื้อดำๆโว้ย
เริ่มสิเป็นยายรุ่นแล้ว
อีแม่นะหูปสมัยแต่ก่อนน่ะจ้อยๆ
โอ้ยคะแนนกับบาลงบาดลูกออกนะ
ต่อไปนี่คิดว่าอยากได้หยังดอกอยากได้ลูกอัน
ถ้ามันขึ้นตอนนี้เลยไปแล้วมันลงไหน
รถเคน
เนอะแล้วก็ไข่บาดออกแล้วก็กินแซ่บแล้วบาดกึ่งสิได้กึ่งเข้าไปแล้ว
ก็มี
โพดเขาโพดเขา
กินเอ็นได้อยู่
เนอะคะแนนเบิ้งมันบ่ได้แวะ
ไม่เท่าเจ้าก็ต้องพยายามร้อยลูกออกวิทย์แต่กะอยากหยังก็บ่ต้องตามใจมันนะ
โอ้ยเช้าคืด
ว่าค่ำมาแล้วสิออกกำลังกายค่ำมายามใดแล้วก็เอิ้นกันไปเที่ยงนั่นเที่ยงนี่เออแนว
มันบ่ได้แล้วมันอยาก
ฮะ
อยู่แนวกินนะ
คล้ายๆคือหมาออกลูกแล้ว อันนี้มันเปรียบเทียบเลย
มันหิว
มันหิวเนาะกัดเป็ดกัดไก่ไก่น้อยกับบริยัง
อายเท่าไรมันก็บ่ยัง
อ่าคอยอยู่ไพ่นะคอยกินข้าวจี้นะติ๊บเข่านะ
คนน่ะก็คือกันนั่นแล้ว เวลาได้ลูกแล้วก็หิวแล้วก็กินแล้วก็อ้วนมันสิมา
เบิดเสื้อราคาข้าวน้อยนะ
เออสมพ่อเขาว่ากิน
อ้วนตอนได้ลูกคนน่ะ
แซ่
แซ่บ
ส่วนใหญ่นะ
บไอ้ปั่นจี้ปั่นเขากะ เอาเขาออกจากกะ
มันอดบ่ได้เลยเนาะ
เออ
เขากินได้เขาก็หิวแล้วเนาะ
คือมันเข่ากรรมมาแล้วเนี่ยมัน
อยู่ในค่ากำนั้นร้อยกิน
มันหิวหิวหิว
มันบ่ทันได้
นั่น
มันกิน
ออก
แล้วบัดนี้มันเคยกินแล้วมันลดมาได้บัดนี้
แซ่บบ่
แม่
เขาต้มยาดีให้กินแห้งคักกินข้าวแซ่บ
ไปมาอาบน้ำเพาะ
เพื่อละติ
กินไปกินข้าวกับหัวข่าเห็นแล้วยังแซ่บร้อยข้าวจี้นั่นกินกับหัวข่าเอ้า
ในพอตอนนั้นก็ออกแต่สวน
กูกินเมื่อไหร่มันกันลิ้น
ส่วนคุณยายก็นั่งจ้องท้องอยู่พี่
ถ้าไปกินหัวข่าอ่อนนั่นเป็นบ่ได้ยัง
ออกแต่กรรมปุ๊บย่านนำนี่จะยังยา
สบายดี
อีแม่น่ะนั่งให้กำลังใจลูกหลานแตกสวดสวดอยู่ทางด้านล่าง
อืม กินก็บ่อยากอืม
อีแม่น่ะอิ่มแล้วเห็นลูกเห็นหลานกินก็อิ่ม
กินอิหยังกินขนมกับอันมาเรียนน่ะบ่อยาก
มันให้ปกทางลาย
ไม่กินครบข้างได้ข้างละ
มีมันก็มี
นี่
ข้างเท้ากับตัวแม่
ใกล้แล้วใกล้สิได้กินแล้วทุกคนนี่แหละแผนกไฟแผนกมันสุกแล้วไหม
กำลังจะสุก
ปิ้งอันซื้อปลามาแล้วก็เอากระแตออกมาพร้อม อันนี้คือเอื้อยทางเมกาเนาะทุกคนที่เป็นเจ้าภาพเลี้ยงปลาเผา
โดยขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อที่
แล้วก็ประเภทน้ำส้มน้ำหวาน
เรียก
แล้วก็มีเค้กแหน่เนาะ
เกิดมาวันเกิดที่น้องเมือง
แล้วก็มีเงินในเค้กนำ
โดย
มูลค่าหลายเติบเด้อ
ขอให้เอื้อยมีความสุขและร่ำรวยร่ำรวยเด้อมีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ
นั่นแหละค่ะ จะได้ขอบใจเอื้อยหลายๆเด้อเนาะ คลิปนี้ซอนคือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อทุกคนเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาววันเด้อเนาะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ เพื่อเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะ ไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ
เออมันจะจากโลไหนถั่วที่มัน